ทำธุรกิจเองเงินล้านมันจับยากในยุคนี้ อยากลองลาออกจากงานประจำแล้วลองมาเปิดธุรกิจเอง แต่ก็กังวลเพราะทุนน้อย คู่แข่งก็เยอะอีก Loser ทุกการทำธุรกิจย่อมมีความเสี่ยงเสมอ ไอจะบอกพวกคุณให้ การที่เราอยากจะทำธุรกิจเอง อย่างแรกเลย คุณต้องกล้าก่อน แล้วก็ต้องตั้งใจทำมัน เริ่มจากเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น แต่อย่าให้มันช้าเกินไป ไอจะยกตัวอย่างเทียบให้ฟัง ไอเริ่มขายไก่หมุนตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ไอก็ได้กำไรตัวละยี่สิบบาท ในหนึ่งวัน ไอขายได้สิบตัว ไอก็ได้กำไรแล้วสองร้อยบาท ถ้าไอขายได้หนึ่งหมื่นตัว ไอก็มีเงินเก็บแล้วสองแสนบาท ไอขายได้ห้าหมื่นตัวเมื่อไหร่ ไอก็จะมีเงินเก็บแล้วหนึ่งล้านบาท เงินล้านมันจับต้องได้ แต่คุณต้องขยันและอดทน เงินล้านคุณได้จับแน่ๆ ตอนนี้ไอก็ทำมาแล้วห้าปี คุณคงคิดว่าไอมีเงินเก็บครึ่งล้าน แต่ พอไอเก็บได้สองร้อย หนึ่งร้อย ไอก็ไปซื้อหวย อีกร้อยหนึ่ง ไอก็ไปปั่นบาคาร่าหมด หมดเลย